โอเค มา ผมจะมาทำการทดลองนะครับนะถ้าผมเล่นน้ำหอม ปึ๊บตอนนี้เวลา 11:41 นาทีนะครับ 11:41 นาทีผมจะดูว่าถ้าผมเล่นตั้งแต่ 11:41 นาทีจนถึงบ่ายโมงเนี่ยผมจะชนะกี่ตาแพ้กี่ตาและเกมรูปแบบมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ประสบการณ์การเล่นน้ำหอมผมก็ B นะเล่นแค่ถึง tier E อันที่จริงมันก็ไม่ A หรอกมันก็ A แค่97มันก็ท้ายๆก็เกือบ B อ่ะ ก็ผมก็ไม่ได้แตะมานานแต่ก็ยังพอเล่นในโหมดปกติอยู่นะครับก็ได้ฝึกอยู่ตลอด ดูซิว่าเราจะชนะไหมนะนี่ก็จะเป็นแรงระดับอัศวินนะ โอเคเราเปิดมาแล้วก็เกิดในจุดบริเวณที่ไม่ควรอยู่เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมจะอยู่ โอเคห้องใต้ดินอยู่บ้านเล็ก กว่าเป็นอูช้างจัง หัวใจเต้นละ ตัวอะไรวะ โอ้เกรซนะครับนะเกรซเกรซเกรซ อ้าวไม่เจอนักโอ้ไปเจอนักกีตาร์นะครับก็โชคดีไปเราก็เลยไม่โดนไล่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไม่ไหว ไปแดนเข้าไปดึงไป โอ้ยพ่อ ต่อไปเทเลแล้วมาหาฉัน ผมว่าผมต้องฉีกออกเครื่องให้เพื่อนวะ เล่นโรงพยาบาลขึ้นโรงพยาบาลไม่น่าทัน โอเคย้อนน้ำผมย้อนน้ำ โหไม่ทันวะ เอ้ย กดย้อนไม่ทันโอเคขึ้นโรงพยาบาล ที่ผมฉีดเมื่อกี้ตอนเขายังไม่ดึงฉมวกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมกลัวแบบเขาพุ่งโดนผมแล้วผมเสียแผล ก็เลยฉีดเอาชัวร์ไปก่อนเลย มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวตัวหันเนี่ยหาไม่เห็นนั่นแหละ โอเคเครื่อง82หาเชิงดึงเชิงกันอยู่วะดิ มาดิ พี่อดีต TA หนู ไล่หมดอะ ให้10มันเอาเพื่อน มองมันเอาฉัน เตรียมเครื่องแล้วสวย จะโดนน้ำตายไหมวะเนี่ย โอเคเล่นโรงพยาบาลต่อ ฮันมี teleport ไม่มี blink โอเครู้เรื่อง มันจะอ้อมโรงพยาบาลไหมวะเนี่ย โอ้ยเทมานี่อีก โดนน้ำอ้อมตายแน่ๆโอ้ my god โอ้โอ้ออกจากน้ำโอ้โอ้ยื้อให้ได้มากที่สุด โอ้โห เจอไฮด้าจริงด้วย โอ้โห my god Great Tier E นะครับ สุดยอดไปเลย รอดไหมเนาะ กายกรรมฉัน นี่ ไปละจ้า โอ้ มันมาเร็ว มันมาเร็ว มันมาไวมากเลย เอ้ยเอ้ยโอ้ มันเร็วมาก โอ้โห มันโดดลงมาแล้ว โอ้แย่ละ โดนหลกน้ำหอมเสียด้วยโอ้ my god เอ้ย หลบไปดี3 2 1เพียงแค่พริบตาเดียวอ้าว <laughs> ไม่เอา เอาไปบล็อกนักกายกรรมดีกว่านะผมว่า แต่เพิ่งตายนะเว้ย อยู่ไหนกายกรรม โอเคมันอยู่นี่ บล็อกสิครับ บล็อก บล็อกบล็อกบล็อก อ้าว เงี้ยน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  ทุบอัศวินกัน4คนเลยนะครับ แล้วก็ อันเดสมังกรเทียบีนะ โอ้ no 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 เอ๊ะเดี๋ยวไอ้นี่มันเหลี่ยม มันเดี๋ยวมันเหลี่ยม เนี่ย แล้วมันก็ตัวไฟไว้อย่างเงี้ย แล้วมันโคตรน่าเกลียดเลยเว้ย แล้วก็ถอดไม่ได้อะ แล้วกว่าตัวไฟมันจะหมดนะ หุ่นมันก็จะมา พอหุ่นมัน cooldown เสร็จก็จะว้ามาหาผม จังวะโอเค แล้วคราวนี้หุ่นมันก็จะ cooldown เสร็จแล้วมันก็จะว้ามาหาผมพอดี ฉันไม่เสียเวลาแกะหุ่นแกหรอกนะลีโอ ถ้าหันมันตามมือเขาก็จะสั่งจุดนะครับ โอเค อ๋อมันมาเหรอ อุ้ยอยู่ตรงนี้ดิวะเพื่อนเพื่อนเพื่อน ยาเมเต กูดาไซ อ้าว บิงดิบิงดิบิงดิเฮ้อ ออกประตูดีกว่า ก็คงจะชนะแบบชิวๆสิวๆนะ หวังว่านั่นนะเพราะว่าถ้าฮันมันไม่บิงอัดหน้าผมก็อาจจะตุย เราต้องหลบมุมอย่างนี้นะครับนะพอหลบมุมปุ๊บเราก็เอาคานเร็วมาแล้วก็ออกสามแบบเท่ๆคนอะไรโคตรเก่งโอ้โหถ้าผมไม่หักมุมเมื่อกี้นะ รอดสองชัวร์ โอเคเดี๋ยวผมปล่อยให้เขาเล่นดีกว่านะ เพราะว่าเขาอยากเล่นก็ปล่อยเขาเล่น โอ้หัวใจเต้นโอ้มันคือกวาง โอ้ไม่ชอบกวางเลย กวาง แล้วเขาพังไม้ผมจะได้แดดหนี เอาทำไมมันโผล่นี่โอ้ my god เอา <laughs> ถามว่าทำไมผมถึงไม่จ่ายแดดเพราะว่าผมจะเก็บแดดไว้แดดออกยังไงล่ะ <laughs> โซนเครื่องฉัน บังอาจมาโซนเครื่องฉัน นี่แกมาแต่ว่าเพื่อนเร่งเฟสแต่ก็เร่งเฟสเหมือนกัน แหละ ไป แล้วก็ตายอยู่ดีเอาเดนติดคือฉันเห็นนะ เฮ้ย เดี๋ยว มันรู้ได้ยังไง โอ้โห เอาติดเหมือนกันติดเหมือนกันเงียบ ไหวพ่อ เพื่อนครับ เพื่อนโอ้ไม่โดนเคลียร์สวย แงนแงนแงนวันแงน ไปแล้วจ้า ไปแล้ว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  โอ้ดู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  คิดว่าเขาจะล้วงไม้ไหมล้วงชัวร์ไม่ไงไม่ล้วงด้วยฟรึบไม่โอ้โหโคตรเก่ง แม่คนอะไรก็เก่งเลย เฮ้ยมันใจเย็นว่ะ มีคนพึ่งผิดนะครับนะ เอายังจะเอาฉันต่ออีกเหรอ มองหน้าทำไม จริงๆก็ warp มาเซ่ warp มาเลยกล้า warp เปล่าไม่กล้าหรอกนะ อุ้ยพ่อ โอ้ my god มันโดนได้ยังไง เปิดไปเลย ไม่ไง ใครยงใครย้อนไม่มีไม่ต้องย้อนใครให้ย้อนอ้าวมีคนแดดวิ่งติด โอเคสวย ล้มอยู่กับ คนเขียนนิยายอ่ะนักเขียนนิยายผมบอกเขาไปแล้วไม่รู้เขาได้เห็นหรือเปล่านะเขาจุกอยู่อ่ะ เฮ้ยเขารู้หลุมอ่ะอุ้ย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  ลุ้นครับจังหวะนี้มีลุ้นครับโอ้โหพอรันพุ่งไป เรียบร้อยรอดสาม ไหวพ่อ ตกใจหมดเลยโธ่โหย เขาว่าบิงบลิง ทึบโอ้โหเรียบร้อยไม่น่าข้าม โอ้ my god มันปิดมาแล้ว แต่มันเสียบิงแล้วนะครับนั่นก็คงจะง่ายๆอยู่นะ ก็ง่ายๆแหละ แล้วก็จะฉีกไปเลย ฉีกไป ก็ย้อนกลับมาอีกทีนึงเอาเซ่เอาเซ่ นี่จะมาล้วงพี่อ่ะโอ้โห โอ้โหตีอย่างงั้นไม่ได้กินพี่หรอกไม่ได้กิน ฉีดไว้นะครับเดี๋ยวมันไซฟอนมานะ ย้อนกลับไป ตอนนี้มีห้องใต้ดินหลบ skill ไปอีกหนึ่งที แล้วก็ข้ามสวนไปอีกหนึ่งทีเอามาดิ แล้วก็ sprint หน้าต่างไปตรงอันนี้นะ ชุบไป let's go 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 ปิดไม้ไป ออกจากบริเวณห้องใต้ดินนะ ถ้าเขาก้าวผมลงห้องใต้ดินผมบอกเลยผมดิ้นหลุดเพราะผมดิ้นเร็วมา โอเคสวย ว้าวมาใส่ฟันมาแล้วตรงนี้มีไม้ให้เล่นอยู่ลืม มันจะเล่นได้สักพักอยู่อะเพราะว่าบิงเขา cooldown ไม่เสร็จเลย สวยสวยมากสวยสวยยิ่งเยี่ยมมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม น่าจะไม่เอาผมแล้วนะ โอ้โหไม่เหลือ โอ้บิงเขาพร้อมแล้วอ่ะผมว่านะ โอเคเดี๋ยวผมยื้อไปตรงให้ได้มากที่สุดแล้วกัน โอ้ยังจะโดนอีก โอเคสวยบิงตีเก้าอี้ดึง สวย จุดโอ้โห perfect ฮันเสียบิงไปแล้วไม่มีสลับ skill เฮ้ย สวยข้ามทัน ไปจ้าไปจ้า <coughs>